บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายตกแต่งมาให้ครบได้ทุกอย่างที่ตาเห็นจ่ายก้อนเดียวจบได้ทั้งบ้านทั้งเฟอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า ของตกแต่งครบเลยบอกได้คำเดียวว่าคุ้ม วันนี้พามาดูบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขาย ชื่อแบบบ้านแชร์ เป็นบ้านคู่สไตล์โมเดิร์นมินิมอลเปิดประตูเข้าบ้านโอ้โห นี่เหมือนบ้านเดี่ยวเลย เพราะโถงรับแขกขนาดใหญ่มาก เชื่อมต่อไปยังพื้นที่รับประทานอาหาร ตกแต่งครบทั้ง built-in เฟอร์ลอยผ้าม่านพร้อมจัดแสงซ่อนไฟมาให้สวยงามเลิศสุดๆ ส่วนใครชอบทำอาหารนี่ค่ะ ห้องครัวแต่งให้ครบแล้วพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า สาย work from home ก็ต้องชอบแน่นอนเพราะบ้านนี้มี built-in จัดมาให้เป็นมุมทำงานด้วย ชั้น สอง มี สาม ห้องนอน ห้องนอนแรกเนี่ยแต่งมาเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องนี้แต่งเป็นห้องของลูกสาวโปร่งโล่งน่านอนมาก และ Master Bedroom พร้อมกับ Walk-in Closet ตกแต่งเฟอร์พร้อม built-in แบบจัดเต็มเลย ถ้าชอบบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขาย ครบคุ้มจบแบบนี้ ยังมีให้คุณช็อปอีกในหลากหลายโครงการ Land and House สนใจเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งเก้าแปด